มันจะต้องมีความร้อนมีอุณหภูมิสูงพอที่จะมายก
สีเหลืองๆนั้นเป็นตัวที่ไฟได้ดี
นะครับขณะนี้นะครับมีความผิดนะครับรถปิกอัพคุยกับรถบรรทุกนะครับแยกหลวงพ่อโอก็เดี๋ยวให้
งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัดเทศบาล ได้จัดโครงการกิจกรรม เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายเมืองปลอดภัย ของเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก หลากหลายกิจกรรมดังนี้ จัดให้มีรถเคลื่อนที่เร็ว ติดตั้งอุปกรณ์ตัดถ่างและเครื่องปั่นไฟสำรอง จัดให้มีรถบรรทุกน้ำดับเพลิงและรถดับเพลิงชนิดฉีดโฟม จัดเวรยามเตรียมความพร้อมรับเหตุสาธารณภัยตลอด 24 ชั่วโมง โดยจัดเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรอรับเหตุวันละ 7 นาย และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานกู้ชีพฉุกเฉินวันละ 5 นาย ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมถนนทางหลวงท้องถิ่น ให้มีสภาพพร้อมใช้งานมั่นคงแข็งแรง มีการดำเนินการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ โดยการให้ประชาชนใส่หมวกกันน็อกในการขี่รถจักรยานยนต์ จัดให้มีโครงการป้องกันความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยการให้เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เจ้าหน้าที่กู้ชีพ จิตอาสาภัยพิบัติ ตำรวจชุมชน ออกตรวจเวรในยามค่ำคืนบริเวณจุดเสี่ยงภายในเขตเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก ติดตั้งตู้แดงและบรรจุถังเคมีดับเพลิงบริเวณเขตชุมชน ดำเนินการติดตั้งไฟสาธารณะบริเวณทางหลวงท้องถิ่น ให้ครอบคลุมทั้งพื้นที่ ดำเนินการจัดระบบประชาสัมพันธ์เสียงไร้สายและเสียงตามสายเพื่อแจ้งข่าวสารประชาสัมพันธ์
ผมมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยเฉพาะด้านการให้บริการการแพทย์ฉุกเฉินท้องถิ่น ด้วยการบริหารภายใต้หลักธรรมาภิบาล เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักเปรียบเสมือนเป็นประตูสู่ภาคเหนือ ซึ่งมีประชาชนเดินทางสัญจรสู่ภาคเหนือเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ต้องผ่านเขตเทศบาล เนื่องจากในเขตพื้นที่ของเรานั้นมีถนนสายเอเชียตัดผ่าน โดยเฉพาะช่วงเทศกาลวันหยุดยาว จะมีการจราจรหนาแน่น ปริมาณรถค่อนข้างมากทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ผมจึงมีนโยบายเรื่องการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ รวมทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ป่วยในพื้นที่ให้ดีขึ้น
ตามที่นายกเทศมนตรีมีนโยบายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ การให้บริการการแพทย์ฉุกเฉินท้องถิ่น เทศบาลจึงได้ตั้งหน่วยกู้ชีพขึ้น โดยใช้บุคลากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเรา เข้ารับการอบรมตามหลักสูตรของสพช.
ในปี 2563 ได้จัดทำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพงานกู้ชีพฉุกเฉิน โดยจ้างคนที่มีคุณสมบัติตามที่สพช.กำหนด จัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และในปัจจุบันได้ยกระดับการให้บริการงานกู้ชีพฉุกเฉิน เป็นหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉินระดับต้น หรือหน่วย BLS
ปัญหาของการเข้าถึงการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุไม่ทันต่อเหตุการณ์ทำให้ในปี 2562 มีอัตราของการเกิดผู้บาดเจ็บจำนวน 109 ราย และมีผู้เสียชีวิตจำนวน 5 รายค่ะ
จากปัญหาการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ และการช่วยเหลือที่ล่าช้า เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักได้กำหนดวิธีการปฏิบัติขึ้นมาใหม่ โดยใช้นวัตกรรมกู้ชีพ ETCS รวดเร็วรอดชีวิตพิชิตความพิการ สร้างมาตรฐานสู่สากล โดยลดระยะเวลาการช่วยเหลือให้เข้าถึงที่เกิดเหตุภายใน 5 นาที โดยอยู่ภายใต้การปฏิบัติตามมาตรฐานของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
ปัจจุบันเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบ มีผู้สูงอายุในเขตเทศบาลทั้งหมด 26.32% ส่วนหนึ่งเป็นผู้ป่วยเรื้อรัง ผู้ป่วยติดเตียง ขาดโอกาสในการเข้าถึงการบริการด้านสาธารณสุข เทศบาลได้ทำโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุและผู้พิการ โดยออกเยี่ยมผู้สูงอายุและผู้พิการในเขตเทศบาล พบว่าผู้สูงอายุและผู้พิการเหล่านี้ขาดโอกาสในการเข้าถึงการบริการด้านการสาธารณสุข ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนเหล่านั้น ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมค่ะ
จากสภาพปัญหาดังกล่าวข้างต้น กู้ชีพ ETCS ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต โดยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการสาธารณสุขจากภาครัฐ ทั้งนี้มีการพัฒนาการปฏิบัติงาน เพื่อเป็นมาตรฐานในการช่วยเหลือผู้ป่วยติดบ้าน ติดเตียง และกลุ่มเปราะบางทุกช่วงวัย โดยไม่เพิ่มภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชน
เราพร้อมที่จะเป็นต้นแบบการบริการด้านการแพทย์ฉุกเฉินให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศครับ
จากการที่เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก ได้ดำเนินการโครงการดังกล่าว ส่งผลให้เทศบาลได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจดังนี้ 1. ได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการสาธารณภัยดีเด่นระดับประเทศ อันดับที่ 4 ของประเทศ รางวัลชมเชยประจำปีงบประมาณ 2564 2. ได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ผ่านเข้ารอบการประเมินรอบสุดท้าย รอบที่ 3 รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปีงบประมาณ 2564
รวดเร็ว รอดชีวิต พิชิตความพิการ สร้างมาตรฐานสู่สากล
ไปด้วยกัน ช่วยด้วยใจ ไปด้วยกัน ช่วยด้วยใจ ไปด้วยกันเพื่อบ้านเมืองของเรา